เดี๋ยวสาวถ้ำวันนี้จะลองซื้อฟรีหมื่นนะทุกคน ซื้อฟีเจอร์สักหมื่นเบ็ดสองร้อย งบ <laughs> งบตั้งต้นก็คือสองหมื่นแต่หมดไปแล้วหนึ่งหมื่นนะทุกคน ได้ ได้กำไรมาแล้วหนึ่งพันบาท <laughs> โอ้ซื้อฟรีขนาดนี้มันต้องได้แล้วแหละ นี่ได้มาอีกพันเก้าโอ้โหผ้าพันสี่ โอ้โหมาอีกสองหมื่น แปดพันสี่โอ้คุ้มละ ปีเดียวคือจบจบ <laughs> วันนี้คือคุ้มโคตรคุ้ม โอ้โหซุปเปอร์สามหมื่นห้านะทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะ <laughs> เพราะว่า ความเสี่ยงมันก็เยอะเหมือนกัน ต้นทุนสูงความเสี่ยงก็สูงนะ วันนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ปื๊ดห้าหมื่นสองว่ะ สุดยอด กำไรเน้นเน้น มื้อนี้แหละคอยสิเป็นมาดามริชี ของแท้ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ซื้อฟรีอีกมันจะเป็นยังไงนะทุกคน อุ้ยเจได้ร้อยหกสิบ วันนี้เรียกได้ว่า ลองทุนแบบ <laughs> จัดหนักจัดเต็ม เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็คือจะเล่นไม่เกินสิบนาทีหรอกมั้ง <laughs> ถ้ามันไม่ไหลนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะ มาดามฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ <laughs> คุณหนาบอกมีหางเสียงนะคะภาษา <laughs> สี่หมื่นห้าโอ้ย มันขึ้นหน่อยแบบนี้ อู้หน้าทองทองนึกว่ามันจะเข้า อู้นี่ไงสี่พันห้า เบ็ดสูงก็ดีแบบนี้แหละทุกคน <laughs> ยามมันได้มันก็ได้ได้ เออ มีคอมเมนต์นะ เข้ามาหามาดามว่าขอลิงก์หน่อยนะทุกคน ก็คือลิงก์ที่มาดามเข้าเล่นนะ ก็คือคลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะทุกคน ตรงรายละเอียดอะ เพราะว่ามาดามปักหมุดไว้ ตรงนั้นเลย ก็คือเข้ากลุ่มไปจะมีแอดมินคอยแนะนำแล้วก็บริการทุกอย่างนะ บางครั้งก็แจก แจกวอลลงวอลเล็ตนะทุกคน อีหยังนี่ ป๊าด ข่อยลืมเบิง อู้ทุกคนฟังเว้าฟังฝอย อะไรนี่ มันได้อีหยังวะ สามหมื่นแปดนี่ สามหมื่นเจ็ดสามร้อย เหลือการหมุนฟรีอีกสี่ครั้ง ปื๊ด แปดหมื่นเก้า โอ้ เก้าหมื่น โอ้ย จักหน่อยก็ฮอดแสนบัดนี้ อู้วันนี้เปิดมาแบบซื้อคือคุ้ม <laughs> บอกได้เลยว่าคุ้มและโคตรคุ้ม อ่า ห้าหมื่น โอ้โห โอ้โห ทุกคนถึงแสนแล้ว โอ้โห วันนี้แบบหมานบักคัก ปรบมือเลยจ้า ห้าหมื่นเจ็ด รับรางวัลไปเลย <laughs> มันกำลังไหลนะทุกคน นี่มาดามจะเพิ่มเบ็ด ไปอีกสี่ร้อย เพราะตอนนี้คือ กำไรเราแบบว่าเน้นๆแล้ว ขอบคุณ scatter พันสี่ เออฮะ โอ้โหขนลุก โอ้วันนี้มันเข้าอีหลี สามร้อยยี่พะนะ อู้ scatter เข้าอีกท้อ อู้หู โอ้ my god เลิศได้มาห้าตัว โอ้ยแม่วันนี้มันดีมาก <laughs> ไม่ทันเตรียมตัวและเตรียมใจ ก็คือแบบว่า เอ้ย แจ็คซีเบาอีหยังดี ตอนนี้คือปากบอก ปากบ่ออกอีหลีพี่น้อง อืม ได้เยอะขนาดนี้ ต้องจัดกิจกรรมแล้วปะ <laughs> โอ้โห หน้าแดงเข้าจิตลิดเดียวนะ เดี๋ยวหกหมื่น ป๊าด วันนี้อย่าว่าอะไรกันนะทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ค่อยก็เหลือเชื่อคือกัน หมุนอีกสองครั้งก็คือ จบเลยนะทุกคน โอ้โห รับรางวัลไปจ้ะ